ผมมองว่ามันให้คำตอบลูกค้าได้หมด ประสานงานไม่งงผมมองว่าเขามืออาชีพ
ครับ
one2car inspection มาตรฐาน 20 ปีไม่มีโกหก
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่บุ๋มครับ
สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กับคุณกรณ์นะครับผู้บริหารของ
ครับ
63 Garage นะครับผมคุยกันก่อนดีกว่าอยากรู้ที่มาที่ไปทำความรู้จักกันหน่อย
ครับ 63 Garage ก็ตามชื่อเลยครับ เกิดพศ 2563 ถือว่าน้องใหม่ไหม น้องใหม่สำหรับ 63 Garage ครับ ก็ช่วยพี่ชายทำตลาดนี้มา 10 กว่าปีแล้ว กลุ่มลูกค้าผมจะเป็นเบนซ์คันแรก BM คันแรก ไม่อยากออกป้ายแดงหลายๆร้านพี่มาเจอกันก่อน
ทุกวันนี้มันก็จะมีเรื่องของการที่ให้ third party มาตรวจสภาพแล้วก็ออกใบ
ครับ
cer ให้เนี่ยพี่คิดว่ามีประโยชน์กับธุรกิจของ
ครับ
63 Garage ไหม
ผมมองว่า inspection เนี่ยหรือว่าระบบตรวจพวกนี้มันก็ช่วยการันตีสภาพรถดีกว่าว่าผู้ขายเนี่ยตรวจเช็คมาแล้วนะพร้อมแล้วนะแต่ว่าลูกค้าสามารถตัดใจว่าโอเครถคันนี้สวยสามารถเชื่อได้จากใบนี้ชัวร์
ครับ พี่กรณ์อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ฮะว่าจริงๆบริษัท outsource ที่เขารับตรวจรถยนต์เนี่ยมันมีหลายบริษัทมากนะครับแล้วอะไรที่ทำให้ทาง 63 Garage เนี่ยตัดสินใจเลือกที่จะใช้บริการของ one2car Inspection แบบ 100% ทุกคันฮะ
ผมมองว่าอย่างนี้ครับ one2car เนี่ย 20 ปีเนาะในแพลตฟอร์มการขายออนไลน์
ครับ
แล้วอย่างครับเมื่อวันทูคาเนี่ยมาทำ inspection เนี่ยก็ 3-4 ปีมาแล้วนะผมมองว่าทุกครั้งที่เข้ามาตรวจนะคือบางทีเข้ามาตรวจทีก็หลายคันแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยข้อมูลตรงทุกรุ่นเขาตรวจหมดนะตัวถังเลขตรงไหมแล้วก็มีถ่ายรูปเปรียบเทียบผมมองว่าข้อมูลชัดเจนแล้วก็มี
ครับ ครับ
book ส่งกลับมาให้ book ที่ใช้งานได้จริงๆอ่ะใส่แฟ้มมาให้ลูกค้าเปิดดูพี่ผมมองว่ามันให้คำตอบลูกค้าได้หมดประสานงานไม่งงผมมองว่าเขามืออาชีพแล้วที่สำคัญราคาหลักร้อยต่อคันช่วยให้ลูกค้าตัดสินใจขึ้น
ครับ ครับ แล้วตั้งแต่ที่ใช้บริการมาเนี่ยอะไรที่ทำให้ประทับใจกับทีมงาน Inspection ของ one2car ครับ
ผมมองว่าความมืออาชีพของวันทูคานะเขาก็ใส่ใจในรายละเอียดเนาะบางทีผมก็ทำงานกับหลายแพลตฟอร์มในการขายแล้วกันก็มีมั่วมากมีสับสนบ้างแต่ว่าเคสเหล่านี้ไม่เคยเกิดกับวันทูคา
ครับ แล้ว feedback ลูกค้าเป็นไงบ้างครับพี่หลังจากที่แบบรถเรามีแบบว่า inspection มีรูปเล่มมีอะไรเขาดูแล้วเนี่ย
ลูกค้าเนี่ยไม่มั่นใจเรื่องสภาพรถเรื่องกายภาพรถอะไรต่างๆเนี่ยผมก็แค่หยิบเอกสารตัวนี้
ครับ
มาคุยกับลูกค้าเรื่องส่งเสริมการขายเนี่ยก็เป็นหน้าที่ผมแล้วแต่เรื่องความชัวร์ความมาตรฐานเนี่ยมีบุคคลที่3ช่วยเราไม่ต้องเถียงกัน
เอกสารมันชัดเจนนะเนาะคนดูคลิปนี้อยู่เนี่ยส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นผู้ซื้อรถผู้ใช้รถผู้บริโภคซะเยอะพี่กรณ์นะแนะนำซะหน่อยไหมใครที่กำลังดูรถมือสองสักคันเอาไว้ใช้เองฮะในฐานะผู้ประกอบการ
ครับผม ผมมองว่าจริงๆแล้วสมัยนี้เราก็ดูออนไลน์เนาะก็มีแพลตฟอร์มต่างๆให้เราดูออนไลน์เสร็จพี่ถูกใจคันไหนเนี่ยผมอยากให้เข้าไปที่ตัวรถลองเปิดแอร์ลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูความรู้สึกว่าเราต้องอยู่เขาไปปีกว่า2ปี5ปีลูกค้าบางคนยื่นไฟแนนซ์พี่รถทุกคันมีเนื้อคู่เพราะนั้นนะครับเอาความรู้สึกเป็นตัวจับเรื่องอื่นเนี่ยผมมองว่าหาลูกค้าก็ได้ถ้าไม่มั่นใจมี
ครับ ครับ
inspection อยู่แล้ว แล้วก็เรื่องมาตรฐานอื่นๆเนี่ยผมมองว่าสมัยนี้เนี่ยวงการรถมือสองเนี่ยครับน่ารักขึ้นเยอะ
สวยไม่สวยดีไม่ดีไม่เป็นไรมันตรวจกันได้นะแต่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่รู้
ตรวจกันได้ ใช่ครับ
อันนี้ต้องดูเองสัมผัสเองเนาะ
ต้องดูเอาเองต้องดูเอาเอง one2car inspection มาตรฐาน 20 ปี ไม่มีโกหกครับ